เรือหลวงช้างเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ของกองทัพเรือ LPD792 รุ่นฉางไปซัน 071 ET ไทยแลนด์ เนี่ยนะคะได้ออกเดินทางจาก อู่หูตงจงหัวเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนแล้วเช้านี้นะคะเมื่อเวลาประมาณ 7:30 น.นะคะซึ่งเวลาเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ1ชั่วโมงโดยมีพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและภริยาและคณะทำพิธีส่งนะคะตามประเพณีก็จะเป็นการเปิดหมวกอำลานะคะอย่างที่เห็นนะคะเป็นการโบกหมวกนะคะตามประเพณีของทหารเรือนะคะที่จะอวยพรกันนะให้ปลอดภัยนะคะโดยตามเส้นทางเดินเรือของเรือหลวงช้างจากเซี่ยงไฮ้มาสู่สัตหีบท่าเรือจุกเสม็ดเนี่ยนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็ Fair Winds and Following Seas นะคะก็คือ ท้องทะเลไม่มีปัญหาเรื่องของลมฟ้าอากาศเท่าไหร่นะคะก็น่าจะผ่านมาได้ด้วยดีนะคะโดยเฉพาะ การผ่านเส้นทางที่จะต้องไปแถวช่องแคบไต้หวันนะคะทางกองทัพเรือจีนเนี่ยเขาก็จะ escort ดูแลให้มาห่างๆนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะโดยตามประเพณีนะคะเมื่อวานนี้เนี่ย 17 เมษายน 2566 นี้นะคะพลเรือเอกเชิงชายหรือว่าบิ๊กจ๊อดเนี่ยก็ได้ทำพิธีรับมอบเรือจากทางบริษัท China Shipbuilding Trading เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีพิธีเชิญ ธงราชนาวีขึ้นสู่เรือหลวงช้างแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการพบปะกำลังพลนะคะซึ่งกำลังพลรับเรือในจำนวน 195 นายนี่นะคะมีพลทหารอยู่ 34 นายนะคะซึ่งก็ผู้บัญชาการทหารเรือนะก็ได้พบปะพูดคุยแล้วก็บอกว่าถือว่าเป็นคนที่ได้รับเลือกแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้มีโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นกลับไปเนี่ยก็ไปถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ต่างๆให้กับคนอื่นต่อนะคะก็ถือว่านะคะ34 พลทหารนี้นะคะมีหน้าที่เป็น เขาเรียกตำแหน่งพลลูกเรือนะคะซึ่งก็มีทั้งแผนกการอาวุธแผนกการเดินเรือแผนกช่างกลแล้วก็แผนกพลาธิการนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังพลนะคะที่มีโอกาสนะคะได้มาอยู่ในประเทศจีนได้มาฝึกเรื่องของการเตรียมการรับเรือและการเดินเรือหลวงช้างนะคะซึ่งในวันนี้นะคะพวกเขาก็ได้ปฏิบัติหน้าที่จริงในการเดินเรือนะคะมุ่งกลับสู่ประเทศไทยโดยมีผู้การม่อนนาวาเอกธีรสารคงมั่นผู้บังคับการเรือหลวงช้างทำหน้าที่ ผู้บังคับการเรือหลวงนะ Commanding Officer ค่ะเรามารอต้อนรับเรือหลวงช้างกันวันที่ 25 เมษายนนี้กันนะคะก็ขอให้เดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยค่ะ